สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม มือนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ มาผสมเทียมงัวครับ เอาไปเบิ่งกันครับ
เป็นอยู่นู่นลงไงยังโอ้หัวม่วน
นั่นก็ลงไง
ถ้าซื้อเขาบ่บ่ซื้อเขาบ่ขาย มีอยู่มองทำเต้าเขาไกลประจำ หาทางประจำ
พิเศษให้กันเลย
เออนี่ตัวนั้นสมแล้ว ตัวนั้นค่อยสมโตล่ะ เออ นี่ละ
เอาจับ
เอาลูกมันก็จะกินนมอยู่มาหันนี่
เอา กะลูกมันกินนมเหมือนตอนมันขึ้น กะลูกมันนี่แล้วมันมาสมใหม่นี่อ้ายมันขวดกระขายแล้วนี่ นี่เลยหกแปดเพิ่น
งามเนาะ
บ่หันดูดนมจับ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 อยู่หันนะ
ค่อยก็เงิน ไม่ได้สองในสามปีสามเดือนเดือนนี่ล่ะ
บ่คืน
บ่ขั้นเป็นจังไหนอยู่เพราะว่าหัวอากาศมึงเบิดปีปีนี่
อ้าว อีนี่สมองว่ามันอีพุ่นบ่
บ่แล้ว นี่ละก็ค่อยมาสมตัวนี้
สมตัวใดนี่ สิสมตัวใดนี่ ให้สมตัวใดนี่
ฮะ ก็สมกูจะก็สมตัวนี้ตลอด
ตัวนี้บ่ขึ้น
เออก็สมแม่นี่ตลอด
เอาเอา นึกว่าตัวสุดท้าย
บ่ตัวนั้นค่อยสมแล้วมันมันได้สองเดือนแล้ว
เขาเจ๊เลย
ค่อยสมโต
นี่บ่แม่นี่บ่บ่ขึ้นจักเทื่อ
อืม
สามปีละ
สามปีสามเดือนนี่แล้วเดือนมีนา
อืม เอายาเอาอยู่บ่ยาเสกมัน
เออ
ยาเสก
<laughs>
<laughs> ฉีดข้าวเดียวนะ
แม่นบ่
อยากเสียแค่มันเนี่ย
มันแน่นอนบ่
แน่นอน
ห่วยถ้าแน่นอนนี่จัดโลด
เออ
เพราะว่าเพราะว่าก็ใช้โอกาสมันปีนี่ปีปีสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวมาไหม ครับพี่น้องนี่ลูก เค เอฟหกแปด
ห่วย
เด้อครับเด้อ
คอยพามันไปเที่ยว
ลูก เค เอฟ หกแปด นี่แม่เพิ่นกำลังสีสมครับแม่เพิ่น
อันมันบ่ขึ้นข้อยก็ใช้มันขึ้นแล้วบัดนี้ ให้มันขึ้นรถตีถ้ามันบ่ขึ้น
แม่นี่สมหรือเปล่าครับ
อันอีเตี้ยน้อยนี่บ่
ครับ
บ่ ตอนนี้ได้สองปีสองปีน้อยๆนี่บ่น้อยๆนี่บ่
สนอยู่บ่เข้านี่ จักเดือนนะครับจักเดือนแล้วครับ
ห่วย มันได้หกเดือน
โอ้บ่ทันสนดอก
อืม
ตัวนี้มันคือบวมนี่นี่นี่ ผมนึกว่าตัวนี้ได้ขึ้น
บ่เหลียว
ผมก็ว่าแม่นี่ได้
คันว่ามันขึ้นมันกับปกมันคือปกติมันบ่โค้มหมู่โค้มเนาะ
วิดีโอเด้อ เฮ็ด YouTube นะ
อืม
เพื่อได้เงินของเขา
สิเป็นหยังเขาคือพากันได้ซะนั่น
บ่ฮู้นะ โอ้ Facebook มันบ่
พวกเล่นอันนี้ละ
Facebook มันหลายอย่างแห่งผมเศร้าเลยนะ
อืม
ผมเฮ็ดบ่เป็น ต้องคือผู้หญิงเนี่ยงามๆจังได๋
โอ้ยงามหยังคือ ขี้แห่หายก็คือได้ซั่น
ตลก
ขอว่าแม่
เอ้า
อืม บ่เห็นบ่เป็นดื้อปานนั้นดอก
ขอว่าแม่นี่เกิดเนี่ยโดน
แย่งแย่งแย่งจังบ่หลาย หกแปด ใส่เจ็ดสองบาทนี้ แต่ยิงกี่ยังบ่เฮ็ดเนาะเพิ่นขี้คร้านเฮ็ดให้กันว่าจ้ะ
เอายิงกี่ถ้ามันเฮ็ดมันมันจะได้ยอดวิวหลายเด้มัน
เพิ่นเพิ่นบ่เฮ็ดเด้
แม่น
ขี้คร้านวะ
มันมันเป็นบอกมันอยู่มันมักแนวนี่มันเป็นหยังมันคือบ่เฮ็ดว่าว่า
ผม ผมโลกส่วนตัวคือกันเด้ผม ผมบ่ค่อยมักแบบ สาธารณะปานใด โคตรน้ำเหมือกเหนียวเว้ย
หือ
น้ำเหมือกยังมีอยู่
เคยสมคือจังโปะเดียวได้ล่ะ บ่เคยมาซ้ำจักเทื่อ
สมตามเวลาเลยครับถึงเวลานี่ก็หาเวลาเลย ผมมาหากันถึง ถึงจำกันได้บ่
อืม
ขึ้นกับเสียงมึงหันคนว่ามาถามว่าหาเฮียนเก่าคนว่า
มาแต่ไผมาแต่ไผบ่
เออมันผู้ใด หาเด็กเราออกเสียงอีกบ่ท่านเอ้า
<laughs>
พี่น้องมาหากัน จำได้บ่เนาะเราว่าคือเราลงรถพุ่น
เพิ่นอยู่ทางสิรินธรพุ่น
มันน่าสิไกลอยู่ครับ
เพิ่นอยู่ทางสิรินธรพุ่นบ้านเอียง บ้านบ้านที่หลวงปู่คำบูอยู่น่ะ
โอ้บ้านนั้น
มันก็เลยจำบ่ได้นี่แหล้วโดนๆจะมาหากัน
แม่น
เขาหยาครับผม โคตร บ่โคตรตัวนี้ ถือหูมัน บ้านนี้ก็ บ้านนี้ก็ลง
ข้อยก็หลงคือกันว่าบ้านหยัง บ้าน
ติดเด้อเดียว
อืม
เดี๋ยวติดเดี๋ยวตัวเมียให้เจ้า ข้าเจ้าของงัวคนงาม
เออ
เล่นกับมาน
<laughs>
<laughs> เล่นยังบ่ฮู้เลย
แต่ว่าเพราะว่ามันเป็นหยังมันคือบ่ขึ้น
เดี๋ยวมาจัดให้เอาอยู่บ่
จักบาทล่ะ
โอเค
แต่ว่าแพง
มือ มาหันกับมาบ้านนี่ละแถวนี้
เดี๋ยวมันได้สนดอกนี่ ยังน้อยอยู่
โอเค
สัมผัสยังเนาะเนาะ
สวัสดีครับเจ้าของงัวคนงาม อันปีปีวังหันขายแล้วจักโต
ขายสามตัว
ตัวเถิกเบิดบ่
ตัวเมียตัวหนึ่งตัว ตัวเมียสองตัวตัวผู้สองตัวโอ้ตัวหนึ่ง
ได้จักได้เงินจักบาท
โอ้ยแสนหาหยังแม่กับลูกขายหมื่นหาหนึ่ง
โอ้ขายไปบ้านใด
อันคนเหมือนคำคังมาซื้อ
โอ้ ปีนี้สิขายตัวใดไม่บ่มีมันมีแต่ตัวแม่เบิดเนาะ
บ่มีแล้วมีแต่ซ้ำนี่ติล่ะ
โอ้
หัวกระถือกับพ่อโล
ครับ
เลี้ยงไว้ขายขี้มันหันได้แปดพัน
โอ้ขายขี่ยังไงแปดพันเนาะ
ขายขี้ได้หลายก็หัวอีก
เออไข่นะไข่
เออ
แปดพันกับซ้ำงัวหน่อยตัวนี้แล้วนี่
ห่วยซ้ำหัวหน่อยห่วย ว่าหยังหัวหน่อยตัวบักใหญ่นี่บ่ซ้ำเอื้อยมันพุ่นแล้ว
อืม แปดพัน เอาเลี้ยงไปขายขี่
ท่อนตัวมันเคยเลี้ยง
อืม ปีนี้มีแต่งัวงามเนาะแต่ก่อนน้อยๆนึง
พอดีอันนั้นเลี้ยงงัวไว้พอดีตัวยืมเงินเขา
เออเออแม่นอยู่ เรียบร้อยครับ บักเอียงก่อนนี่
ใส่เรามาฉีดยาให้
เคฟเจ็ดสอง เรียบร้อย